หรอ
They know the way out of
เออมันเป็นเนื้อเนื้อเรื่องก็คือมันเป็นไอ้พวกเนี้ยมันไปทำสงครามกับไอ้รอบที่แล้วกับอีด่านที่แล้วตัวเหลืองๆอ่ะ
เอ้าแล้วใครไปอะไรตรงนั้นไม่บงไม่บอกกูเลย เอ้าแล้วไอ้นี่มาจากไหน
ไอ้เจฟมันตามคนที่นำทางไปแล้วแต่มันไม่บอกเราอะ
ไอ้เจ ฟ โดนแดกเนี่ย
แล้วกับตามเนื้อเรื่องก็คือไอ้พวกหน้ากากฟ้ามันทำสงครามกับ
แต่ว่า
สีเหลืองแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าอีหน้ากากสีฟ้าที่เป็นคนดีแพ้ แพ้สงครามจำนวนคนก็เลยเหลือน้อย
อ๋อ
แล้วพอมันเห็นเรามันก็เลยจะช่วยเราหาทางออกกูกูตามตามเนื้อเรื่องสุดแค่ตอนนี้แหละช่วงที่ทำช่วงที่มันทำสงครามกันแล้วกูก็ไม่ได้ตามต่อแล้วเขากูรู้สึกว่าหลังจากที่มันเรื่องสงครามนี้เสร็จเขาก็ไม่ได้อัปเดตเนื้อเรื่องต่อมันทำสงครามแข่งแย่งกันพื้น อันครอบครองพื้นที่ มันบอกว่ากูจะครองชั้นนี้ มึงก็ครองชั้นนู้นไปแต่สีเหลืองบอกไม่กูจะครองทั้ง backroom ใครที่ โดนอีลูกโป่งข่วนอ่ะมันก็จะกลายร่างเป็นพวกนั้นเหมือนหมดกันเหมือนกันหมดเลย นั่นแหละมันให้เราอ่านแล้วออกแล้วเจอกันบ๊ายบายโชคดีนะคุณแม่อืมอันอันนี้กูว่าไม่รู้ละ
เหรอ อ๋อ ขอบใจ หุยอะไรอ่ะ
เนี่ยไงมันบอกให้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
ขอแชะสักหน่อย
อ่า เออเดี๋ยวฉันยืนตรงนี้ละมายืนคู่กับฉันหน่อย
ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
ไปดิ
อืมอ่านี่ก็คือขึ้น end credit แล้วล่ะ
เรากดตรงไหนมึงมันมีไอ้ชั้นให้ลงตรงเนี้ย
ลงไปเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือ
Who is here ใครอยู่ที่นี่ เอ้าไม่จอดเหรอ
ไม่จอด เราไม่ได้หยุดหรือเปล่าอืมอันนี้ก็ให้ดูเฉยๆไงหรือว่าเราอยากลงชั้นไหนก็ลงชั้นนั้นหรือเปล่าอะไรอะ
แล้วชั้นนี้ก็มีอ่ะ เอามีหน้ายิ้มมา
อันนี้แบบให้ดูย้อนชั้นหรือเปล่าดูเป็นความหลังอะไรอย่างงี้ไง
มันลงไปไม่ได้แล้วเพื่อน
นั่นเหรอแล้วก็ขึ้นมาชั้นเมื่อกี้แล้วกันถ่ายรูปวิบวิบวับวับเปล่าถ่ายรูปแต่ละชั้นเหรอแต่กูจะบอกว่ากูตายแล้วนะ
ตายทำไมอ่ะ
กูลองโดดไปดูเผื่อมันจะเป็นฉากจบ
ตก
แล้วเจ๊ป่ะ
เออ
เจ๊ไม่อยู่
สรุปมันไม่ใช่ฉากจบ
เอ้ากูโดนผีหลอก
นั่นแหละสิ
เอ้ยกูเจอกูเจอ
อ่าถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย
นี่ไง ถ่ายแล้ว
เออ
ต่อไปเป็นรถบัสแล้วก็มีแสงฟ้าฟ้า
อืมเออ โอเค
รอด้วยลงไปชั้นสองอ่ะชั้นนั้นอ่ะแสงฟ้า
โดดไปโลด
ต้องหารถบัส
แต่คือกูไม่ได้จะพกไฟฉายมาด้วยแล้วชั้นสามกูจะลงยังไงอะ
กูไม่ได้พกมา
เกมแม่งน้อยใจแล้วคือแบบแจกเป็นสิบบอกเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรอ่ะรถคันตั้งใหญ่มันจะไปแอบตรงไหนของฉันวะ
ไอ้ฟิลไอ้เจฟโดนไล่
เอ้า กูก็โดน
ออฟิลโดนแดก เอานี่ไงถ่าย
ตายแล้ว
มุมเดียวกันนะ ทำไม่เหมือนเดี๋ยวไม่เหมือน
อ่ะ
อืมอืมโอเคค่ะเอาตามสบายเลย
อ่ะอ่ะ
ก็เหลือข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
เออลูกมันไม่เปลี่ยน
เอ้า
มึงถ่ายไม่เหมือนนะดิ
คือว่าอะไรทีเนี้ย
ปลาน้อยผิดไปแล้ว
เอาแม่งเอ้ยเพื่อนกูคิดสั้นอีก กล้องก็หยิบไปนะ
โอเค
คนละสองอัน
อย่างน้อยก็ save วะ
หยิบเข้าไปมันต้องมีกองขยะอยู่ข้างๆรถเมื่อกี้มึงถ่ายอีกด้านเปล่า
เสียงอะไรวะ
กูรู้สึกว่ามันมีคนโดดลงไปเปล่าวะทำไมเราอยู่กันสองคนวะ
ไม่รู้ เออมันเห็นหลังตึบเมื่อกี้
What the fuck
แล้วก็
เสียคอร์ดโอ้โห
กูเห็นแขนคนด้วยแหละ ชั้นเนี้ย
แขนเพื่อนมึงอะไรฟิว
เออ
ไอ้เหี้ย
ขั้นแรกยังกระโดดได้เลย
คนเรามันจะรีบไปไหนวะ ไอ้เหี้ย
เออ แอบแอบล็อกเกอร์อยู่ไหนหมดว่าตอนกูจะใช้เนี่ย
โอ้
เหี้ยเอ้ยล็อกเกอร์อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยรถ เออ <laughs> นี่ไงมุมนี้ไงฟิว <laughs> นี่ไงแอบแอบเออ เนียนมากโอ้โหแอบต่อหน้ามันนี่แหละเนียนสุดละ
ใช่
จ้า แมนแมน ถ่ายถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวมึงถ่ายรูปไปดิ
มันไม่ได้
ได้ไหมภาพเปลี่ยนไหม
อ่ะไม่ไม่ได้ไม่เปลี่ยน
คนละคันเปล่า มีล้อหรือไม่มีล้ออะไรเงี้ย
นี่มันก็ไม่มีล้อเหมือนกันนะ โอเคเปลี่ยนละ เนี่ยวะ
มันเป็นรูปยังไง
ที่กูต้องการตัวที่กูต้องการตัวเสือกมันมาหา
อ๋อต้องถ่ายรูปมันเหรอ
เออ
น่ะ
เอ๊ะ
ทันไหมน่ะ
ถ่ายแล้วอ่ะไม่ทันหรอกกูดูแล้ว
อัน
เออกูเจอ
กูได้ยินเสียง แต่ว่ากูไม่รู้ตรงไหน
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
เป็นหน้
เปลี่ยนละ
กูถ่ายแล้ว
าหน้าตาสามคนอะเพื่อนกลับมาที่ลิฟต์
ไม่ได้
แต่กูแต่กูแตกแหละ
ไอ้เจฟถ่ายเหรอ
ก็กู
กูถ่าย
เอ้า
กูไง
กูถ่าย
เอาใครเครดิตใครกันแน่เนี่ย
กูถ่าย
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 เออเออ
กูถ่าย
เออเออเอาเป็นว่าขอบใจเพื่อนๆแล้วกันนะ
กูถ่าย
ไอ้อันนั้นไม่ใช่เจฟนี่
เนี่ยเห็นไหมภาพตอนมาไล่กูเนี่ยท่านี้เลย
อ๋อ เออ
ไหนถ่ายตอนกูถ่ายตอนเนี้ย
เนี่ยกูถ่าย
ไม่เนี่ยตอนกูถ่ายเนี่ยกูเจอแสงเยอะๆแล้วกูได้ยินเสียงกูก็กดถ่ายอัดแสงเลย
ตอนมันวิ่งไล่กูเลยเนี่ยมันกำลังจะมาตะครุบกูเนี่ยเห็นไหมมันอ้ามือมาแล้วเนี่ย
ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เห็นไม่ไม่ไม่ลูกโป๊ลูกโป๊
อ่า ไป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 
เอาพอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไร
ไฟ
ดัก ดักหน้าลิฟต์
กูเปิดไฟฉายไม่ทันเมื่อกี้ในมือกูมันถืออัลมอนด์
กูจะบอกว่ากล้องกล้อง
คือโดนกระโดดกัด
เอ้า
กูจะบอกกูจะบอกว่ากล้องมีแฟลชนะ
ไม่ได้อ่ะเอ้าผีหลอกกูยังไม่อุ้ยแล้วไหนบอกนอนไงอ๋ออยากอีกรอบเหรอเอาดิ
นอน
ไอ้เหี้ยใครมันไปนอนอย่างนั้นเนี่ย
เจฟเลย
ไอ้ฟิว
แล้วนี่ใคร
กูเองกูเจฟ
กู เหี้ยไม่เชื่อกูมึงเชื่อไอ้ฟิวเหรอ
งั้นอะไรอยู่ข้างหลังมึงตอนเนี้ย
เอ้ย
กูจะเห็นได้ไงไอ้เหี้ยกูเห็นหน้าหน้ามึงอะแต่โดนแดกไปแล้วน่ะ
ไอ้เจฟมึง ผีมาข้างหลังก็ไม่ยอมบอกกูนะ โอ้ยเหี้ยวิดวิกเต็มหน้าเลยแม่ง แล้วฟิลมึงจะรอดยังไง
สบายดีทีนี้มันเหมือนบ้านกูแหละ
บ้านมึงมีผีอย่างนี้หน้ายิ้มอย่างนี้แล้วนะกูไม่ไปแล้วนะคราวหลังอะ
เอ้ามืดชิบหายแฟลช
แล้วทำไมมึงมืดขนาดนี้เนี่ย คือไม่เห็นอะไรเลยไอ้ฟิล
แฟลชก็ไอ้กูเบาเบา
ต้องไอ้นั่นก่อนปะ
ต้องเดิน
ตาย เอ้า
ขึ้นไม่ได้อะ
นั่นไงมันมาแล้วน่ะเพื่อนเพื่อน
ซอง
เพื่อน
นี่
ซองซองซอง
เพื่อนนี้นี่ขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้าไม่ใช่พี่เหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่อันนี้มันลงไอ้นั่น
เอาเพลงนี้ไป
โอ้
ไม่มีทางหนี ได้เลย ถืออุปกรณ์คู่มีไหมคอมไบ
ไม่มี
แบบไฟฉายติดกล้องข้างล่างอะไรเงี้ยแข่งกับเวลา
เจอตัวอะไรก็ได้ไม่เจอเพื่อนตัวเองแล้วกัน
อืมถ่ายให้แล้ว
จริงเหรอ
ไปถ่ายตัวปลอมเราเออกูเจอแล้วหัวถ่ายให้แล้ว
กูกูเองกูเอง
หนึ่งผีผียิ้มวิ่งตามหลังมึงเต็มเลยกูเคลียร์ให้ก่อน
โอเคฟิวหลังเอ้าไอ้นะ
เอ้ย กูโดนแดก
กูขอโทษ
กูโดนแดกถ่ายถ่ายตัวปลอมเรา
นั่นปะวะ กูเจอแล้ววะไอ้เหี้ยตัวกูได้โอ้ยกูเจอแล้วอ่ะมันอยู่ในมันอยู่ข้างซ้ายของทางออกจากลิฟต์เจฟ
เอ้ยโอ้ เอา
อะ
เอาเจฟตายแล้วเหรอ
What the fuck มึงตายเงียบมากนะ
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าเพื่อนยังอยู่
เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นไงก็เมื่อกี้แบบไอ้เจวิ่งมาแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็โดนแดก
เออ
มาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วถ่าย
หาย
เออถ่าย
หาย ไม่นะกูกดผิดกูกินมาได้กู
เออ
โอ้ย มึงถ่ายได้ใช่ไหม
กูกดชัตเตอร์ไปแล้วแต่ไม่รู้ติดหรือเปล่าน่าจะไม่ติด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดติดดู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 นั่นดู
ไม่รอเพื่อนนะเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ย
ใครกดเนี่ย
ฮัลโหล แล้วก็ออกจาก Backroom แล้ว
ไม่ได้ กระดูกเกมนี้มันไม่สมส่วนกันนะเนี่ย
ภาพ ภาพมันเหมือนแบบ
แล้วข้างบนน่ะข้างบนไปต่อไม่ได้หรอ
ไม่รู้ลองกดเทสหน่อย
เปิดประตูได้วะ โอ้ ลงดีไหมอะ
ฮะ กลับไปชั้นหนึ่งเลยอ่ะ
แล้วนั่นนะอันนั้นคือทีวีเหรอ
แล้ว เอออันนี้มันต้องมีเลื่อยปะ
ถูกละทางเดียวเท่านั้น
อ๋อโอเคไปก็ไป โจโรนิโม เอาขาวมาก
เนี่ยจบแล้ว จบแล้วเนี่ย
โอเค คลิปอีกแว็บเดียวของไออู
เออ เรากลับสู่โลกคอนรูมแล้ว แต่เรากลับแบบ อยู่อยู่บนฟ้าตกลงมา
อ๋อ
เออ
กูโดนรถชนอีกรอบหนึ่ง มึงไม่เห็นคนนอนอยู่ที่พื้นเหรอวะเบรกไม่เป็นหรือไง
ไม่ ไม่มัน มันกลับมาแต่กล้อง
อ๋อ
กลับมาแต่กล้อง เราเราตัวเรายังอยู่ติดอยู่ที่นั่นเนี่ย
โอเคทุกอย่างเรียบร้อย ฝันดีเพื่อนๆ
ทันดีเจอกัน
Definitely nope,
เอออืม
nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.